สวัสดีค่ะทุกคน พามาเดินตลาดนัดตอนเย็นอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน มีทั้งอาหารแห้งอาหารสดค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะมีร้านใหม่ๆมา เรื่อยๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคนทั้งของสดของแห้งค่ะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ คนก็เยอะ ของก็เยอะเช่นกันค่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้เนื้อสดนะทุกคน พาชมบรรยากาศตลาดนัดตอนเย็นค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ร้านผลไม้ร้านประจำของเรานะทุกคน เราก็จะคอยมาแวะเนี่ยทุกคน มีเกือบทุกอย่างค่ะทุกคน เลือกได้เลยตามชอบเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะพาเดินดูเรื่อยๆค่ะทุกคน พามาดูผักด้วยค่ะทุกคน ร้านขายผักค่ะ นี่ค่ะทุกคน มีทุกอย่างเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็อีกซอยหนึ่งนะทุกคน นี่ค่ะ มีทั้งอาหาร มีทั้งดอกไม้ มีทั้งน้ำเย็นๆค่ะทุกคน ขนมเบื้องร้านนี้สวยน่าทานค่ะทุกคน บางร้านคนก็จะแน่นนิดนึงค่ะทุกคน ถ้าเย็นๆแล้วคนก็จะเยอะอย่างที่บอกค่ะ ของก็เยอะคนก็เยอะเช่นกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ ช่วงนี้ก็แดดก็ยังร้อนอยู่นะทุกคน อันนี้ร้านไก่ทอดอร่อยมากค่ะทุกคน ร้านยำก็มีค่ะ ยำหลายอย่างเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะ ทั้งอาหารถุงอาหารแกงค่ะทุกคน นี่ค่ะเนื้อสดค่ะทุกคน เนื้อสดลูกชิ้นกันค่ะ นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศ อันนี้เสื้อผ้าค่ะทุกคน ของขายเยอะเลยค่ะทุกคน คนก็เยอะเช่นกันค่ะ ต้มแซ่บค่ะทุกคน อันนี้เป็นร้านขนมนะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ร้านปลาทอดค่ะทุกคน สีสันน่าทานมากค่ะ ร้านลูกชิ้นค่ะทุกคน ร้านปลาเผาค่ะนี่ค่ะทุกคน ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวละร้อยนะทุกคน อันนี้ตัดมาของเล่นเด็กค่ะทุกคน เยอะมากค่ะ เลือกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ร้านกระเป๋าสวยๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ แต่เราจะมาดูเสื้อผ้ามือสองค่ะทุกคน อันนี้มาทุกครั้งต้องแวะมาดูนะทุกคน นี่ค่ะ ตัวสวยๆก็มีค่ะทุกคนเลือกได้ตามความชอบเลยค่ะ ใหม่ๆสวยๆก็มีค่ะ มือหนึ่งมือสองนะทุกคนมีครบค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ยี่สิบบาท สี่สิบ ห้าสิบค่ะทุกคน เยอะมากค่ะ